สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดทุ่งบุพานะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมารับชม องค์เจดีย์สีทองนะครับองค์นี้เลยนะครับที่เราได้ทำการปิดทองไปนะครับ อันนี้เราก็ได้มีการนะครับปรับรูปแบบนิดหนึ่ง นะครับ นี่เห็นไหมนิดหนึ่งนี่ตรงนี้นะครับตรงส่วนแถวบริเวณนี้ตรงกลางๆแล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้มีความสวยงามนะครับเพราะว่าเวลาเราวางในส่วนที่เป็นสีทองเนี่ยจะได้มีความ สวยงามอร่ามตานะฮะ อ่านะครับให้ชมบรรยากาศก่อนนะครับ ผมจะพาท่านมารับชมบรรยากาศก่อน นี่นะครับ ผมพารับชมเลยนะฮะ นี่นะครับบรรยากาศยามค่ำคืน นะครับ นี่นะครับอ่าเหมือนกันทุกด้านนะครับ นะครับยกเว้นตรงนี้จะมีซุ้มพระนะครับ เป็นซุ้มพุทธรูปนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะทำการนะครับ จุดพลุนะครับเพื่อสมโภชนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ด้านหลังเลยนะครับ นี่นะครับ ทีนะครับนั่งร้านขึ้นไปได้นะครับผมจะปีนขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมารับชมความสวยงามของพลุกันนะครับ นี่นะครับระวางนะครับวงจรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมรับชมความสวยงามได้เลยครับ อ่านะครับลงก่อนครับ มีความสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม อ่านะครับมีความสวยงามมากครับ อ่านะครับต่อมานะครับผมจะพารับชมนะครับบรรยากาศ ในเวลากลางวันบ้างนะครับ ว่ามีความสวยงามเพียงใดนะครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เจดีย์สีทอง นะครับ นี่นะครับให้ดูบรรยากาศ นะครับมีความสวยงามนะครับ อ่านะครับก็จะประมาณนี้แหละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจกดติดตามเพจ Gardener ที วี ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชม